เอามีดมา มองให้เราเลย
เนี่ย มา มาเลย มันจังยกได้ วางเด้อ
พี่บอก พี่เพิ่นบอก โอ้ ยาอะไรเป็นจริง
มีจังมีน้ำหนักหรือ
ประตูเจ้าสิดึงใส่ใส่
นี่ วางไว้กันนะ
โอ้ย เป็นยา
มัด มัด มัด
เอา เออ นั่นแหละ
เออ เก้าอี้แล้วมันตั้ง
เก้าอี้หั่นแหละ ก็ยังให้เพิ่นไปหาเก้าอี้อยู่
เออ หม่องเก่าของอาจารย์นั่นน่ะ
ไม่ อาจารย์ ดึงเข้าเชือกมุมนี้นะครับ มัดใส่มุมนี่
เสาไฟน่ะเนาะ
บ่แม่น อาจารย์โยงเลยนี่ ใส่นี่ นี่ ดึงเข้าไปนี่
เอ๊ะ
อ่ะ อาจารย์
บ่ต้องมัดนะ อ๋อ มันยาว
อันใส่ว่าคือบ่ดึงลงไปนี่ ดึงลงไปนี่ มันจะบอกกระดึงไง สวนมา เอาไล่หนึ่งก็ได้ เอาไล่ 3 เมตร มันสวนลงมานี่นะ ทางเส้นมันหย่อได้
อันนี้คือ
ฝนตกมันสิขาด
เต็นท์เล็กนะฮะ แต่ผ้าใหญ่นะฮะ แล้วก็ <laughs> ประมาณสัก
โอ้ย อยากอาย
ครูบาอาจารย์ประมาณกำลังเอากล้องระดับมาส่องนะตอนนี้
เออ เอาละ
เออ กางเต็นท์นะ เต็นท์เล็กๆนะฮะ มาช่วยพระอาจารย์กางเต็นท์นะฮะ ประมาณ ต้องเสร็จกับอาจารย์คมนะ อาจารย์คม
โอ้ย อันไฮไลท์อันนี้ก็เลย โอ้ เจ้าดึงไปดู เอาใส่ก้นน่ะนะ ใส่ก้นยางก้นน่ะ โอ้ เป็นของเราใหญ่
ผ้าใหญ่
เอาใส่นั่นก็ได้ฮะ
อันนี้แหละ
ทางนั้นเด้ มันเถิงอยู่บ่หาทางนั้น
มาถึง
บ่ถึงก็ดึงไปได้ไหม
เที่ยวไปก็ได้
บ่ บ่ บ่
อ๋อ
เออ เอาได้ครับ นี่แหละเอาเจ้ามาแต่หัน
ผูกเลยครับ
มา สายเชือกเขาอยู่พี่
อาจารย์ใส่ต้นนี้เลยครับ ต้นนี้นะครับ ได้แล้วครับ หลบ
เอาโอเค มาก่อนเจ้าฮะ
เอาท่านมัดเลย ท่านยกขึ้นข้างหน้าแล้วทางนั้น
ดึงให้มันเฉียงแค่นั้นนะ
ทางนั้นเป็นทางเข้า
ทางเข้าเลยได้ เราเอาทางต่ำนะ
โอ้ย มีไฟ
ครั้งแรกนะครับ ประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ดงยางนะ
ปกติเราขึงเต็นท์ก็ขึงผู้เดียว
อืม
เราจะเอาขึ้นสูงๆ
ลูกกำทั้งป่านะครับ ลูกกำทั้งป่าเลยนะฮะ
แม่นบ่ ให้ลมมันเข้าเนาะ เอาขึ้นสูงๆ จักหน่อย ต่ำลมบ่เข้า เจ้าสิฮ้อนได้ มาเอาพี้เด้อ เชือกเด้อ โอ้ ลงมาถ่ายเอาแต่เฮา ห่วย ถ่ายมาถ่ายอันอื่นบ่ถ่าย มาถ่ายเอาขาน้อยๆ อันนี้
ขอโมทนาเด้อครูบาอาจารย์
ลูกกำเครื่องปลา
พึ่งนะ กางเต็นท์ เต็นท์เล็กๆ นะฮะ ทั้งป่าปฏิวัตินะฮะ
เอาอันเจ้าของเต็นท์ไปหมุน หมุนทางเข้าใหม่
แล้วฝั่งนี้อะครับ
ฝั่งนี้ก็รัดได้ไหม
ข้างบนบ่
เออ ดึงขึ้นนั่นเลย
มานี่มา เอาเฮียเลย มา ปูมาเลยครับ
แล้วสิหันไปทางไหน หันหัวไปทางไหน
หัวไปไล่เก่านะ
หัวไปทางนี้ กระตั้มพู้นเลยเนาะ
หัวทางนี้ หันไปไล่เก่าไหมครับ เออ หันไปไล่เก่า แค่เอาของเต็นท์มาซื่อๆ แหม
เอาหันหัวไปทางไหน
เอาไปไล่เก่า แต่ว่าเฮามาหมุนทางออกมา เอา คนออกอีกคันเดียว หัวไปไล่แบบ
เอาเต็นท์มาไว้นี่ เดี๋ยวไว้นั่งทานข้าวบ่
โอ้ หัวสีหันไปพี่
ครับ
โอ้ เอามา โอ้ เราอยากออก เอา
คอนโด คอนโด
เอียงที่เก่านะ
หมุนกลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจังนั้น
ขออนุโมทนากับสาธุกับครูบาอาจารย์เด้อ ทุกรูปนะครับ ให้ได้บุญด้วยกันนะฮะ
สาธุ เอามาถ่ายเอาขาน้อยอย่างนี้
สาธุ เอา ถ่ายแต่ขาน้อย
อันนี้ เอา
เอาหมุนไป
ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
เอาลายนี่แหละ เราละสินอนนี่ก็
หมุนไปไล่ได้ก็ได้ดอก
ยิ่งมานี่แหละ ยับไปเพียงกระเดียกระดอได้อะไรก็ได้ โอ้ย
ฝนสาด
คนหนึ่งจบวิศวะมานะฮะ อีกคนหนึ่งก็จบมหาลัยมานะฮะ
ของเครื่องเคียงมา
อีกคนหนึ่งจบวิศวะนะฮะ
โอ้ย ข้อยเห็นไฟสาย
นำทีมโดยพระอาจารย์คมครับผม
เอา
ดึงไหม ดึงไหม
โมทนาเด้อ สาธุครูบาอาจารย์นะครับ ทุกรูปนะฮะ เขาได้มีส่วนร่วมในบุญ
ครับ
นี่ เอาทั้งบักใหญ่หนึ่งลงไปมันก็เฮ็ดพอเนาะ
สวยงามเลยครับ สวยงาม
รู้สึกช่างจะเยอะนะฮะ มีแต่คนจบสูง
โอ้ สานให้กันได้ สิมายืม
มีแต่คนไม่ถาม มีคนนอนเลยนะ ว่าเขาจะเอายังไง
ตะพึดตะพือแล้ว เอา อยากให้มีหม่องเนาะ